อยู่ไหนอยู่ไหน เอากรี๊ดมา ว้าว เอาสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับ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 
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ว้าว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแบบจะตื่นมาเต้นกับทุกคนแบบวันนี้
ว้าวพร้อมตื่นมาพร้อมเต้น
เออ เพราะ
คุณลองถามข้างๆคุณว่าพร้อมเต้นไหมพร้อมเต้นไหม
ถามทุกคนใช่ไหม
ข้างๆข้างๆคุณ
อ๋อคนนี้เหรอพร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
ว่าด้วยเรื่องการเต้นนะฮะยังไงคุณคิดว่าคุณนี้คือโนหนึ่งไหมโนหนึ่งไหม โนหนึ่งเหรอ
โนหนึ่ง โนหนึ่งเหรอ
โนหนึ่งเหรอ
โนใครเอาที่หนึ่งเอาไปเลยผมไม่เอา
enjoy ไหม บอกเลยนะครับว่าเพลงน่ารักมากจริงๆแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยบอกดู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 
เพลงน่ารักมาก อุ้ยใครเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เป็นไง
ซ้อมเต้นแล้ว
ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
ประมาณ
จริงๆซ้อมไม่นานแต่ถ่ายนานเพราะ
ไม่นาน
ทำไม
แบบว่าเราต้องรอรถผ่านอะไรเงี้ย
ใช่คือแบบ
อ๋อ
นานมากตรงเนี้ย
เอางี้ดีกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ได้ถามทุกคนไป ว่าทุกคนเต้นเป็นไหมซึ่งถ้าทุกคนเต้นเป็นแล้วเราสองคนจะไม่ต้องสอนก็ได้ แต่ว่าทุกคนที่แบบยังเต้นไม่เป็นเนี่ยเราจะบอกเดี๋ยวต้องสอนแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวลอง sound check แล้วกันนะทุกคนเต้นเป็นยัง
ได้เลย
เต้นเป็นยังนะ อุ้ยทุกคนเต้นไม่เป็นเลย
ลองได้ไหม เนี่ย ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เอางี้แล้วกัน สอนหน่อยสอนหน่อยใช่ไหม
สอนหน่อยเหรอ
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย สักหนึ่ง
สอนเลยใช่ไหม
สอนเลย สักหนึ่ง step
อาจจะร้องผิดนะ
ฮะไม่เป็นไรเรามีเพลง
เอามีเพลง
เรามีเพลงเรามีเพลงนะฮะอ่ะลองสอนเก็บไมค์ไหม เก็บไมค์ไหมเป็นอุปสรรคไหมพี่มีกระเป๋าซ้ายและกระเป๋าขวานะฮะสามารถเสียบไมค์ได้ตลอดเวลานะฮะโอเค ทุกคนทุกคนทุกคน บังไหมฝั่งนี้บังไหมไม่บังเนาะไม่บังเนาะ อะไรฮะ ไวไปเข้าไวไป อ๋อมันต้องมีเสียงกรี๊ดก่อน นะฮะทีมงานต้องมีเสียงกรี๊ดก่อน ฮะหรือว่าผมต้องกรี๊ดให้หรือว่าตกจังหวะไหมตกจังหวะไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เขาดาวให้แล้วกันเขาดาวให้แล้วกัน เดี๋ยวเสียงกรี๊ดเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวใส่เสียงกรี๊ดให้นอนนะฮะไม่เป็นไรอ่ะพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ สองท่านสามารถศึกษางานด้านหลังก่อนไหมหรือยังไง ไม่มีกินที่เลยเลยอ่ะต้องค้างไว้ต้องค้างไว้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว3 2 1ไป
เมื่อไรที่ฉันได้รักเธอ จะทำจะอยากให้เธอ ไม่อยู่กับฉันจะเอาไหม
โอเคปรบมือ ทุกคนเต้นเป็นยังเต้นเป็นยัง ยังอีกเหรอ เต้นเป็นยังนะ ยังอ่ะ
ไหนบอกไม่มีกิ๊ก
<laughs> โอ้คุณต้องการเกงเราใส่ให้เลยนะทุกคนเต้นเป็นยัง
ได้
เดี๋ยวไปกอเทปเอานะ
ได้ครับไปดูคลิปเอา
<laughs> อ่ะอย่างที่บอกไปทุกคนจริงๆทุกคนเต้นหมดแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเรียกว่าสัญญากันไว้ว่าต้องบอกว่ายังไม่เป็นก่อนได้ดูตอนคุณเต้นไงแต่ว่าวันนี้คุณสองคนเต้นเนี่ยมันเหงาไหมนะ
เหงามากอยากให้มีคนมาเต้นกับเราด้วย
อ๋อ
ใช่
ต้องมีคนมาเต้นด้วยใช่ไหม่
ใช
นะฮะมีนะ คุณเต้นเหงาไหมเต้นกันสองคนเหงาไหม
เหงาครับเหงา
เหงาหรอเหงาหรอ
ใช่ ต้อง
เนี่ยฮะ
ให้คนมาเต้นด้วย
ต้องให้คนมาเต้นด้วย
ใช่
ซึ่งพี่ไม่ว่างนะพี่เต้นไม่เป็นนะฮะ ออกตัวกันเลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับเรามี challenge นะครับแล้วก็เราได้ผู้โชคดีทั้งหมด5คนนั่นเองนะครับ5ท่านนะครับที่ทางซัมซุงนะครับเตรียมไว้นะครับที่จะขึ้นมาร่วมถ่ายคลิปนะฮะ TikTok Challenge นะครับเพลงแล้วก็ With Me นะครับของเกาหลีนะฮะมีนปิงนะครับโดยวันนี้เราถ่าย challenge ด้วยกันนะครับด้วย Galaxy Z Flip 6 นะครับที่ถ่ายรูปชัดด้วยกล้องหลังใหม่คุณภาพ ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเขินเดี๋ยวเขินอ่ะ ทุกคน เราจะมีคนมาเต้นบนเวที แต่ว่าต้องบอกคนที่มาเต้นก่อนนะบอกก่อนว่าคือ คุณเต้นรอบแรกก่อนถ้าคุณยังไม่พอใจผลงานของตัวเองสามารถขอได้อีกหนึ่งรอบและคุณสามารถเลือกคลิปได้หนึ่งคลิปที่จะได้จากนั้นไปโอเคไหมโอเคพร้อมนะเมื่อสักครู่เห็นแบบ คุณนี้ยืดแขนยืดขายืดตัวเลยตรงข้างหลังอะจริงเมื่อกี้วิ่งรอบไอคอนสยาม3รอบก่อน คุณไม่ตื่นคุณไม่ active นะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือกับท่านแรกด้วย
เราไม่ได้
ทำไมคุณยืดดังทำไมคุณมี FC เหรอ FC เหรอ FC เหรอ
วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100%เหรอโอ้ย
อุ้ย 100% 100% 100%นะฮะโอเคพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม เดี๋ยวพี่เก็บทีมงานเก็บไมค์ครับโอเค ทุกคนท่านเต้นได้นะ โอเคฉีกได้ไหมฉีกได้ไหมโอเคอ่ะลงล่างลงล่างอุ้ย มันสะดวกสบายมากเลยมองเห็นกล้องตรงแสงด้านหลังไปด้วยเนาะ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 โอเค อ่ะพร้อม3 2 1 music
มาเลยที่ฉันนั้นรักเธอ อยากจะขอเพียง ลาลา จะทำทุกอย่างให้เธอ จะไปได้กัน จะเธอไม่ฉัน มาอยู่กับฉันจะเอาไป
อุ้ยเพลงมากเลยอ่ะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไร คุณน้ำตาลคุณน้ำตาลเป็นมากซ้อมทุกวันก่อนนอนไหมฮะ ทุกวันก่อนนอนเลยเหรออุ๊ยขอบคุณมากจริงพอใจไหมพอใจในผลงานตัวเองไหม เกิดการเหนียวใช่ไหมเอาขออีกรอบขออีกรอบน้ำตาลขออีกรอบไม่นะ
คือแฟนคลับมีนปิงก็ธรรมดา
เนาะ
จริง
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่สังเกตในแง่รวมๆนะคือแบบเวลาถ่ายตัวสายแบบนี้เนี่ยคือสะดวกสบายมากๆเลยนะเพราะว่านะครับ
ธรรมดา
ซัมซุง Galaxy Z Flip 6 นะครับคือถ่ายรูปชัดมากนะครับเพราะว่ากล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามารถเห็นจากหน้าจอด้านนอกได้ด้วยเรียกว่าสะดวกสบายโอเคนะอ่ะปรบมือให้กับชาวด้านนี้นิดนึงได้ไหมฮะ แต่ว่ายังไม่หมดความพิเศษยังไม่หมด
ได้เลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยสิ่งที่พี่พูดไปอ่ะทุกคนตั้งใจฟังนะฮะ เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่ง challenge นะก็คืออีกสักครู่นี้เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่าง ผมลงไปด้านล่างนะเดี๋ยวจะลองถามคำถาม ว่าดูซิว่าใครจะตอบได้ไหมคนที่ตอบได้เนี่ย จะได้ความภาคภูมิใจก่อนเลยนะฮะ สิ่งเดียวเท่านั้นที่ได้คือความภาคภูมิใจนะฮะแล้วคุณสองคนต้องบอกคำตอบนะว่าคุณตอบถูกเปล่าโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมทุกคนข้างล่างพร้อมไหมพร้อมไหมไม่มีลมเย็นเลยเหรอคุณจอยไหมคุณจอยไหมคุณจอยไหมคุณจอยเลยเหรออุ้ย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 ทำไม โอ้ยพี่เต้นจะเต้นเหรอ ได้เลยเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะฮะ อ่ะเอางี้ละกันใครเด็กคนไหนถามว่าพี่เติ้ลจะเต้นเหรอ
เฮ้ยทำไมพี่หนีอ่ะพี่อย่าหนีสิ
อย่าเพิ่งหนี อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
พี่อย่าหนี
อันนี้
ไม่ไม่
อย่าหนี เมื่อสักครู่นะฮะมีนะปิงฮะ เมื่อสักครู่เราถามคือทุกคนตั้งใจฟังมาก
ครับ
แล้วลองดูว่าคุณคนนี้จะถามจะตอบได้หรือเปล่า
ได้ครับถามได้ครับ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร คุณการ คุณการถ้าคุณการตอบได้คุณการจะได้ความภาคภูมิใจ อย่างเดียวล้วนๆเลย คำถาม ถามว่าโอเคไม่เป็นไรนะไม่ถูกนะคำถามถามว่า ชื่อเพลงที่เราร่วมสนุกกันในวันนี้ ร้องว่าอย่างไรยากเกินไป มีชื่อเพลงว่าอะไร อุ้ยอุ้ยเอาว่าอะไรนะว่าอะไรนะว่าอะไรนะ
Better with me.
Better With Me ถูกต้องมาก คุณการเก่งจังเลย ไม่มีอะไรจะให้จริงๆก็จะความภาคภูมิใจ ขอบคุณการมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณคร
โอเคั
บ
คุณการเก่งมากเลย
ว่าเก่งมาก
เดินเดินเดินสวีก่อนสวีก่อน
โอเค
สบตาหน่อยนะ
สบตาพี่เจิ้นหน่อยครับ
สบตาหน่อย
อุ้ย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 
สบตาพี่เจิ้นหน่อยครับ
เดี๋ยวแล้วก็อุ้ยโบกมือ คนนี้เลยโบกมือนี้เลย
แบงค์
พี่เจิ้นมาหาหนูหน่อยพี่เจิ้นมาหาหนูหน่อย มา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 เอานี้ดีกว่า ชื่ออะไรคุณชื่ออะไร ชื่อข้าวฟ่าง วันนี้คำถามถามว่า มีนปิงหล่อไหม หล่อไหม หล่อไหมหล่อไหมเอามาเลยเอามาเลยเอามา หล่อมากอันนี้ไม่ใช่คำถามครับ คำถามถามว่า เพลงเมื่อสักครู่นี้จาก Better With Me เพลงนี้ร้องโดยผู้ใด มีสองท่านมีสองท่าน ร้อยว่าลองว่าลองว่าใครร้องใครร้อง ใครร้อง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 อ่ะคนแรกใครคนแรกใคร ถูกต้องไหมถูกต้องไหมพี่ปิง
ถูกครับ
ถูกต้องอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งใคร ฮะ คุณก้อยคุณก้อยคุณก้อยมีชื่อจริงว่าอะไร อุ้ยคุณก้อยอรชพัฒน์ถูกต้องไหม ถูกพี่พี่ประมืออุ้ย เก่งมากเลยชื่ออะไรนะบอกที ชื่ออะไรนะฮะ ข้าวฟ่างข้าวฟ่างข้าวฟ่างเก่งมากขอบคุณนะข้าวฟ่าง เออ ตอบมาบ้างดีกว่าตอบมาบ้างดีกว่าตอบมาบ้างดีกว่า เออ อุ้ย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 ใส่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 
ชื่อเฉยชื่อเฉย
ชื่อสี ชื่อใส ใครนะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ คุณฝ้ายคุณฝ้าย คุณฝ้ายมั่นใจนะครับผมแล้วว่าคุณฝ้ายจะตอบได้ เหมือนเดิมเลยคุณฝ้ายตอบได้คุณฝ้ายด้วยความภาคภูมิใจ เนาะเนาะคุณฝ้ายเนาะอ่ะนี้ด้วยกันคำถามอะไรดีคำถามอะไรดียินดีครับคำถามนี้ดีกว่า ท่อนฮุกเนาะ ท่อนฮุกประโยคแรกร้องว่าอะไรอุ้ยไม่ยากเลย ผมเชื่อว่าคุณฝ้ายตั้งใจฟังอยู่แล้ว ยากไหมยากไหม
ยาก
ยากหรอแต่เชื่อว่าคุณฝ้ายตอบได้น้องปิง
แน่นอน
คุณฝ้ายประโยคแรกของท่อนฮุกตอบร้องว่ายังไง ว้าวใส่ทำนองด้วยนี่คุณฝ้ายเก่งมากเลยขอเสียงปรบมือให้กับคุณฝ้ายด้วย ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับมา inter fan นิดนึง inter fan hi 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 เสยเสยเสย inter fan ก่อนแล้วกัน เฮ้ย 自己人加油加油เสียงมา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  เราจะถามเป็นภาษาไทยด้วยนะ มีนะเป็นงานเราจะถามเป็นภาษาไทยด้วย
โอ้โห
用泰语吗
ไม่ได้
ไม่ได้พูดไทยชัดมากพูดไทยชัดมากคำถามถามว่าสมาร์ทโฟน
ไม่ได้
ซัมซุง Galaxy ที่เรากำลังมาถ่ายคลิปกันวันนี้คือรุ่นอะไรอ๋อ ต้องแปลภาษาจีนแล้วแหละนะฮะ今天我们使用的相机来拍视频的这一款是哪一个款呢？
กาแล็กซี่อะไรนะ อุ้ยกาแล็กซี่ C Flip 6 yes ตุยตุยตุยปรบมือ เก่งมากเลยอ่ะ
เหมือนปั้นเหมือนปั้น
เหมือนบ้างเนาะ อีกสักคนดีกว่าอีกสักคนดีกว่าโอ้เมื่อกี้ก็เหลือมาอีกคนเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนแล้วมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างคุณไหน คุณไหน ทำไมไม่สบตาเดี๋ยวขออนุญาตมากระจายกระจายฝั่งนี้บ้างดีกว่าอุ้ยไม่มีใครสบตาพี่เลยอ่ะมีนะมีฮะ
เออ
ใกล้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 พี่เจิ้นพี่เจิ้นพี่เจิ้น happy มากเอางี้ดีกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาวัดพลังปอดกันดีกว่า
ได้เลย
คุณชื่อคุณอะไรพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่ออ้ำค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออ้ำค่ะ
คุณอ้ำคุณอ้ำคุณอ้ำคุณไอ้ดีกว่าเรามีรางวัลให้แล้วกัน แจกซัมซุงกาแล็กซี่เอา Z Flip เลย โดยที่คุณอ้ำจะต้องพูดคำว่าซัมซุงให้ยาวห้ามขาด2 ชั่วโมงครึ่ง แจกเลยโทรศัพท์อยากไปใช่ไหม เราเล่นนะฮะ เอางี้ดีกว่าทดสอบความสามารถ ให้คุณอ้ำพูดว่าซัมซุง ให้ยาวมากกว่าเท่าไหร่ดี กรรมการเท่าไหร่ดี
15 วิ
15 วิ
15 วิ
กรรมการว่า15 วิใช่ไหม 15 วินาทีก็ซัมซุงให้ยาวเลย15
ครับผม
วินาที ได้ไหมได้ไหมฮึบหายใจเข้าฮึบ ถ้ามองปุ๊บลมหายใจหมดเลยจริงๆนะฮะ3 2 1ไป
สาม
เลิศ เลิศไม่ถึงไม่เป็นไรเสียงดังให้ชนะเลยปรบมือ
เก่งมาก
ตายเลย ดูพี่ลด volume ไม่ทันเลยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ นี่แหละบอกเลยครับชัดเจนอ่ะปรบมือ เมื่อสักครู่นี้เนาะบอกเลยว่าแฟนๆตั้งใจ
ใช่
ตั้งใจ ตั้งใจมากๆจริงๆนะทุกคนในทีมงานเล่นเกมเนาะแต่ว่าจริงๆไหนๆทุกคนตั้งใจแล้ว อะไรนะท่าน ได้เห็นความตั้งใจแล้วใช่ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันใช่ไหม ไหนๆเมื่อกี้ใครร่วมกิจกรรมยกมือหน่อยยกมือหน่อย
เมื่อกี้ใครร่วมกิจกรรมบ้างครับ
มีใคร
ยกมือยกมือ
ร่วมกิจกรรมตอบคำถามไหมครับ
ยกมือก่อน ตอบคำถามหนึ่งสองตั้งใจตั้งใจที่ไหนเว้ยไหนเว้ยได้เว้ยอะไรไหน เออทุกคนเหรอ你好你好你好那下你有玩游戏对吧หนึ่ง เอางี้ด้วยกันท่าน คุณฮะไหนๆเริ่มเล่นเกมแล้ว
ใช่ผมมี
บนตัวคุณมีสิ่งของอะไรให้เป็นที่ระลึกไหม
เฮ้ย อะไร
อะไรไหมมีไหมมีไหม อ๋อ คุณน้ำคุณน้ำเส้นเสียงคุณน้ำมีประโยชน์มากเมื่อกี้นี้ เอางี้แล้วกันสำหรับผู้ที่เล่นเกมตามใจได้รับพวงกุญแจไปเลย เย้ จากทีมงานสตาฟของเราทุกคนให้นั่นเองนะคะนี่ห้ามหล่นห้ามหล่น ทำไมหายไปอันหนึ่ง หายไปเลยอ่ะนึกว่าแอบดอยไว้แอบดอยไว้
ไม่แต่จริงๆไม่จริงๆปิงให้สามอัน
โอ๊ย ยังไงดี
เหลืออีกอันหนึ่งอะใครอยากได้ไหม
เหลืออันหนึ่งเหลืออันหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อยากได้ไหม
อยากได้ไหม
อยาก ได้ทำไงดี
เอายากแล้วทีนี้ละ เอางี้แล้วกัน
เอ่อ
สำหรับ ท่านใด อุ้ยยากมากจริงนะยากมากจริงนะเอางี้แล้วกัน ใคร ที่โอ้โหคนนี้ใครที่ซื้อซัมซุงใช่ไหมซื้อเลยตอนนี้ใช่ไหม งี้แล้วกันใครที่ถ่ายรูป แล้วก็ โพสต์ แล้วก็ติดแฮชแท็กละกัน ตอนนี้ใครมี เขียนแฮชแท็กอะไรดีแฮชแท็กอะไรดี ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกแฮชแท็ก แฮชแท็กคือท่านไหนที่โพสต์ แล้วมีแฮชแท็ก ซัมซุง X